ถุง เดี๋ยวจะไปตัดข้างใน เพราะอันนี้มันติดถนนเนาะ เดี๋ยวเขาสิพาหมาพานั่นมันยาก เลาะทางนี้ คือสิมาเต็มตะกร้าตั้งแต่ยังบ่พ้ออันที่อ้ายเหลือไว้เลย ทางนี้นะ อ้ายเก็บค่อนข้างที่จะหมดนะคะ แต่ก็ยังมีดอกบาน อันที่บ่เห็น เห็นบ่ นี่จ้ะ สองดอก ไปยาวๆ อันนี้อีก โอ้ นี่สวยเลย ถุงใหญ่เกะกะกว่าถุงน้อยอยู่ โอ้ พี่น้อง ปาด แล้วก็สิใส่ตะกร้า ตะกร้าใส่นี่ จักสิใส่ได้หรือบ่ มันก็สิบ่หนักปานใด เห็ดผึ้งนี่เป็นเห็ดที่หนักนะคะทุกคน หนักทุกเห็ดนั่นแหละ ถ้าใส่หลาย วาสนาอีวึงอีหลีปีนี้เด้อ ปาด พี่น้องเบิ่งนี่ โอ้ ข้อยเกือบบ่เห็น ส่ำนี้แหม ความตื่นเต้นมันก็ค่อยๆ น้อยลงแหละพี่น้อง มีคนถามไว้นะ เซาตื่นเต้นแล้วบ่ คือเซากรี๊ดกร๊าด คือเฮาเห็นแบบ เขาเอิ้นหยังนะ เฮาเห็นหลายสุดแล้วนะ ก็ยังตื่นเต้นอยู่ แต่ก็ไม่ได้เยอะ นี่อีก ผายเสียอีกแล้วอ้าย ไปยาวๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ ลุ้นไปด้วยกันเลยเนาะ จะได้เห็นพร้อมกัน ป๊าด โอ้ สี่ดอกตรงนี้เห็นหรือยัง ห้าพี่น้อง หกพี่น้อง นี่ นี่ เจ็ดพี่น้อง ตรงนี้ <laughs> แปดพี่น้อง โอ้ย เอาตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเอาให้เบิ่ง มันไปแนวใด นี่จ้ะ มุดตามดิน พุ้นอีกพุ้น ป๊าดติโถ ทางพุ้นเน่า ทางพุ้นเน่า ไปแบบช้าๆ เนิบๆ แล้วจั่งไปตัดบัดนี้ ตอนตัดอาจสิบ่ได้ถ่ายดอกพี่น้อง ฟ้าวตัด ฟ้าวจุบๆๆๆ ไปหา อันนี้ยังไม่ถึงตรงที่เยอะๆ นะทุกคน อันนี้คือออเดิร์ฟ ออเดิร์ฟ ออเดิร์ฟจ้ะ ไป เตรียมแบกเซเลยไอ้นี่ มักหลายเด้ซะ ไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ มาฝั่งนี้ ใหญ่เด้ เดี๋ยวจะไปตัดตกแต่งเอา ฮู้อยู่ว่ามันบวม อันนี้อีก ตะปุตะปิอยู่ อ้วนคือคนเก็บนี่ อันนี้เกิดเชื้อรา นี่แบบนี้แซ่บแซ่บนี่ นี่ ตรงพุ้นแล้วจ้ะ ตรงหลายๆ ดอก แต่นี่ไอ้ไล่ไป ไล่ไป ป๊าด พี่น้อง <laughs> แต่เป็นภาษาไทยก็ โอ้โห อะนะ ภาษาอีสานก็สิป๊าด นี่ พี่น้องเบิ่งเอา ป๊าด งามขนาด ปีนี้ข้อยโชคดีที่สุด ข้อยว่า เบิ่งนี่ นี่ หันไปอีก ป๊าดพี่น้อง มีไผโชคดีส่ำข่อยบ่หาเห็ดปีนี้ เอา เบิ่งนี่ นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ป๊าดพี่น้อง ขาแน่นแฮง ได้หมดเลย ป๊าด สวยๆ อ้ายบ่ปากเด้อจ้า ได้ยินเสียงคน พี่น้องเบิ่งกลุ่มนี้ แรกๆ อ้ายบ่เห็นเลย เฮ็ดคลิปยาวๆ เอาเห็ดหัวส้มให้เบิ่งเด้อ เห็ดนี่แกงอร่อยนะ แต่ว่าเปลี่ยนสีไวๆ เป็นอันนี้ได้ไหม ได้อยู่ มาฝั่งนี้ โอ้ เกือบเหยียบ เบิ่งกลุ่มตรงนี้ อันนี้ยังน้อย บ่เอา เห็นไหม ตอนนี้ก็มาถึงตรงที่ไอเก็บไว้นะคะทุกคน แต่เหมือนแบบว่าเนี่ยจะเป็นเหมือนพวกสัตว์มากิน ตอนนี้ก็เห็นที่เก็บไว้นะคะ เห็นแล้วเนี่ย แต่ว่ามาสะดุดตาตรงนี้ วันนั้นไม่ได้เอา บานเลยบาดนี้ เบิ่งนี่ เมื่อกี้ได้ยินเสียงคน ก็เลยเงียบ มา สองดอกนี้นะคะ ที่เหลือไว้มื้อนั้น ตรงนี้คือจุดพีคที่สุด มาเบิ่งว่ามันจะได้เยอะคน แกง อันนี้จะไม่มีหนอน แน่นมาก ปัจจุบัน มันก็โตไม่เยอะนะ นี่ เห็นบ่ เออ ก็เอาไว้ก่อนละกัน อันที่จะเกิดแบบใหม่ก็เยอะเลยนะ ป๊าด นี่ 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 โอ้ สวย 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 งาม งาม นี่ อันนี้ก็ใช่ โอ้ย โทษ สเปรย์หมดฤทธิ์ จุดที่พีค ดันบ่พีคมื้อนี้เพราะว่าหยัง เหมือนแบบว่า พวกกวาง พวกหมูป่ามันมากินพี่น้องเอ้ย แต่ก็ได้ 10 กว่าดอกอยู่ บ่มี เห็ดหัวส้ม กลุ่มนี้ได้ทั้งหมด 10 กว่าดอกจ้ะ ไปตัดขา พอดีเลย ตัดขาเห็ด ขาลอยเลย หนักเห็ด เห็นเห็ดอีกดอกหนึ่ง ณ ปัจจุบัน เบิ่งเอา ณ ปัจจุบัน ตัดขาเห็ดก่อนพี่น้อง หอบแฮ่ๆ แบกเห็ดไปก่อนละ เห็นอีกหนึ่งดอก สวยมาก